สัญลักษณ์แห่งพลังและภูมิปัญญาอีสาน แรงบันดาลใจจากนางป้ายผู้ถือป้ายนำขบวนประเพณีอีสาน ชุดนี้ผสานมรดกวัฒนธรรมกับความร่วมสมัย ใช้โครงสร้างชุดไทยอีสานดั้งเดิม ผ้าสไบพลิ้วไหว ผ้าถุงศอกสั้น ลายพิมพ์ยศสุนทรจากยโสธรบนผ้าคุณภาพสูง ประดับเพชรเจิดจรัสและป้าย LED สื่อถึงลุค New Era อันสง่างาม ภูมิใจในรากเหง้า พร้อมท้าทายสู่โลกสมัยใหม่ ออกแบบและตัดเย็บโดยกรติ
ตรงกันไหมจำได้ไหม